การเก็บสายใต้แผงนะครับ อันนี้ในแถวนะ ของเดิมนะฮะของเดิมเนี่ยสายมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือแจ็คมันจะตากแดด หมดเลยนะฮะ ตากแดดเพราะว่าสายมัน มาสั้นนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ต้องทำสายต่อนะครับ อันนี้คือที่ผมเก็บแล้วนะ ผมเก็บแล้วก็คือว่า ผมเอาแจ็ค mc4 เนี่ยไว้ใต้แผง นะครับ เราทำสายมาต่อกลางเนี่ย มันก็จะมีคู่หนึ่ง เสียบกันแล้วอยู่ใต้นี้ คู่หนึ่งก็อยู่นี้อันนี้เสียงโทรศัพท์ตกน้ำนะ ครับก็จะเห็นนะฮะนี้เก็บไว้นะฮะนี่เห็นไหมแล้วก็รัด cable tie ไว้นะ เนี่ยโค้งเรียบลงมาตามโครงสร้าง ตรงนี้เวลาคนเดินนะครับมันก็ไม่สะดุดนะมันก็เรียบ ก็สะดุดได้แต่ก็ต้องดูหน่อยนะครับ นะครับจะเป็นวิธีเก็บให้มันเรียบร้อยขึ้น นะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะจกไปถ่ายใต้แผง ครับเห็นไหมครับนี่ฮะ อันนี้ก็ รัด cable tie ไปแล้วแหละ ก็คือเสียบกับแผ่นทางตัวด้านหลังตัวต่ำเนี่ยนะ แล้วก็รัด cable tie เก็บ นะ รูปร่างมันก็จะเป็นลักษณะ อย่างเงี้ยเรียบๆนะครับอันนี้คือ เราก็จะทำทุกๆจุดเชื่อมต่อนะครับ